สวไว้สว
เออเออเออเก็บเสื้อผ้ามาเลยนะเดี๋ยวบ้านเบิดเปิดไฟไว้
ประกาศอยู่ว่าถ่ายนู่นถ่ายนี่กันไหนตรงนี้ นะลุง
เอาเอาไปเลย
คนเยอะๆมัน ฮะ คิดถึงจะล่อเงิน
ไม่ใช่อะไรหรอกคือยังไงไงเรา คนมีตังค์นี่เราต้องก่อน เอากี่ใบดี พูดไปพูดมากี่ใบดี สองเก้าไม่มีอายุสามแปด สามชุดน้อยยุงนะ
เอาสี่สามแปดนะไม่ใช่สามแปด
สามสี่ สามสี่มี
สี่สามแปด
สี่สามแปดเหรอ
เลขรถด้วย ต้องมาถ่ายรูปอย่างเดียวในวัน
อ้าวคนมีตังค์อ่ะราศีดีอะยุง
ในวัน
ลุงบอกว่าจ่ายปีนึงบอกแค่งานงานอย่างนี้ อาจารย์เปิดอากาศที่มันไม่งานอย่างนี้นะต้องระวังหน่อยอาจารย์ ตกหล่นที่ไหน
โอเค
ขอบคุณมากอาจารย์
อ้าว อืม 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 เออ เยอะแยะไปวัดเดียวจากพระทั่วไป ไม่รู้ว่าพระอะไรจะอะไรมาก หรือใครจะลงทุนแล้วมาเสียดายมันไม่ได้หรอกใช่ไหม
ครับ
คือถ้าเราถ้าเราแจกพระที่เดียวอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่ใช่ไหม ไอ้อย่างเงี้ยเราลงทุน วัดที่เขานิยมมั่งไม่นิยมมั่งแล้วแต่ เราไม่ได้ไม่ได้จำกัดไม่ได้จำกัดว่าวัดนู้นวัดนี้
เป็นพระทั่วไป
เราห่อลอตเตอรี่เผลอๆคนเอาไปแกะห่อลอตเตอรี่ไปซื้อลอตเตอรี่ถูกอีกก็ไม่รู้จะโอ้เล่นพระมา
อ๋อ
สามสี่สิบปีแล้ว
คุณตาชอบพระเนาะ
อืมเดินเช่าดี
อ๋อ
ตั้งตั้งแต่ตลาดสุผลยังไม่เปิดนู่น
อ๋อ
ตั้งแต่อยู่ฝั่งบขสนู่นเล่นมา ก่อนนั้นนี่ยังเล่นกันมาตลอด ได้แจกงานศพเจ้าของหมดแล้ว
ครับ
ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดร้อยองค์
ครับ
ขาดเจ็ดร้อยองค์ก็ประมาณไม่ถึง ห้าองค์หรอก
อ๋อ
ลูกเมียก็ไม่เดือดร้อนแต่เราไม่ต้องเราถือว่าแจกพระเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งของเราใช่ไหมล่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
เพราะยังไงเกิดแก่เจ็บตายยังไงเขาก็ไม่ไม่นั่นหรอก
ครับ
เราเกิดแก่เจ็บตาย เราก็ทำเตรียมเราไว้ ไม่ชอบ ผมไม่ชอบพวงหรีด
อ๋อ
ลกพระ พอเลิกการศพแล้วต้องมาเก็บพวงหรีดอีกต่างหากใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
พระลำบากลำบนอีก
แจกพระ
มันเอามา มีประโยชน์อะไรลกวัดด้วย
ครับ
ใช่ไหม โอเคโอเคเอาโชคดีทุกคนทุกคน ประมาณสิบกว่าปีเนี่ยดูดิเป็นจำจางขนาดนี้ห่อทิ้งไว้ เนี่ยเผลอๆไปแกะ ไปแกะกระดาษลอตเตอรี่ถูกหวยอีกคนซื้อไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ